ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูของ <laughs> พามาดูของยากนะครับ ของยากทั้งหายากแล้วก็โอ้โหหนีเลย <coughs> ทั้งหายากแล้วก็หาชื่อยากด้วย หาต้นก็ยาก หาชื่อก็ยากนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี เพราะว่านตระกูลนี้นะครับเป็น <coughs> ตระกูลกระชายนะครับ อยู่ในวงของกระชาย หรือทิพเนตรนะครับ ทิพยเนตร แต่ว่า ถ้าเน้นตำราจริง ๆ เนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็นกำแพงขาวนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ลายใบจะไม่เหมือนกันนะครับ มีแตกต่างกันไปเยอะสำหรับผมเองนะครับ ผมยังไม่สรุปนะครับ ว่าเป็นกำแพงขาวหรือกำแพงเจ็ดชั้นนะครับนะเพราะมีความแตกต่างกันมาก ผมก็ยังสะสมแล้วก็เทียบอยู่นะครับ เทียบต่างๆ แล้วมันมีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะใช่เลยสำหรับว่านกำแพงขาวนะครับ จะเป็นกระชายตัวนี้ครับ <coughs> อันนี้ผมปลูกลงดินเอาไว้นะครับ จะตัวนี้นะครับ หัวเป็นกระชายเหมือนกันครับนะครับ เพราะในตำราว่านบอกว่าว่านกำแพงขาวเนี่ย หัวเป็นกระชายนะครับ ใบมีลายอย่างนี้ตัวนี้ก็หัวเป็นกระชายเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้ยังไง เดี๋ยวจะวันนี้ไม่สะดวกจะขุดเนาะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสดีๆมาขุดแล้วก็เอาขึ้นมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าหัวเขาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมคิดว่าในความคิดของผมนะครับ อันนี้แต่ว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าเป็นตัวนี้ <coughs> ที่เรียกว่ากำแพงขาวนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้กำแพงเจ็ดชั้น ใบใต้ใบสีม่วงสลับเขียวนะครับกำแพงเจ็ดชั้น ในมุมมองของผมนะครับ อันนี้ <laughs> คือไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม 100% แต่ขอให้พิจารณากันสักนิดนึงนะครับ ใต้ใบจะไม่ม่วงแบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเนี่ยกำแพงเจ็ดชั้นเขาจะมีร่องสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เขาจะไม่มีร่องใต้ใบเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ใต้ใบจะไม่มีร่องสีเขียว แต่ตัวนี้จะมีนะนี่จะมีสีเขียวอยู่ เนี่ยเห็นไหมอันนี้กำแพงเจ็ดชั้น อันนี้กำแพงขาวหรือเปล่า <laughs> นี่ต้นเขียวนี่ ค่อนข้างจะสับสนนะครับ กับว่านตัวนี้ แต่ก็มีอาจารย์ที่ท่านบอกว่าว่านตระกูลนี้ยังไม่นิ่งนะครับ <coughs> ยังไม่นิ่ง คือลายใบเขาเนี่ยจะยังไม่นิ่งนะครับ จะสังเกตดูจะมีหลายชนิดมากเลย มีแบบลายนิดเดียวอย่างนี้ นี่ก็สวยดีนะ สวยมากครับ วันนี้เอามาโชว์เฉยๆสำหรับเรื่องความรู้เนี่ย คือยังไม่การันตี ยังศึกษาไปด้วยกันก็แล้วกันครับ ถ้าเกิดอาจารย์ท่านไหนมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันครับเนาะ <coughs> อย่างว่านนกคุ้มอย่างเงี้ย ก็มีหลายเวอร์ชั่นมาก สวยๆทั้งนั้นนะครับ อย่างเงี้ยเกือบคล้ายจะเป็นไม้ดีดแล้วเนี่ยลายใบเกือบจะเป็นไม้ดีดแล้วแต่ก็มีลายนะ มีลายใบว่านนกคุ้มนี่ มีเนี่ยสวยๆอันนี้เป็นทิพเนตรมีหลายเวอร์ชั่นมากแล้วก็โอ้โหสวยนะครับ สะสมดูครับแล้วก็เดี๋ยวความรู้หาทีหลัง <laughs> หาความรู้เอาทีหลังนะครับ อันนี้ก็มาอวดมาโชว์กันเฉยๆนะครับ คือมันแปลกดีครับนะครับเนี่ยแปลกดีเท่ดี มีหลายเวอร์ชั่นมาก หายากมากครับเนี่ย ในวงการยังไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นกันนะครับ ไม่ค่อยเอามาพูดถึง เพราะว่าถ้าพูดถึงแล้วก็เถียงกัน <laughs> เนาะหลายอาจารย์หลายความรู้หลายนั่น <coughs> แต่สำหรับผมเนาะผมก็เล่นในทางของผม ผมจะเอากระชายตัวนู้นเป็นว่านกำแพงขาว แล้ว ผมจะเล่นตัวนี้เป็นกำแพงเจ็ดชั้นนะครับ ตัวนี้ผมจะเล่นเป็นกำแพงเจ็ดชั้น ก็แล้วแต่นะครับ ว่าจริงๆก็เป็นว่านตระกูลเดียวกันนะครับ คือ <coughs> ก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องขึ้นมานะครับ เพราะ เดี๋ยวก็มีอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ท่านสะสมว่านไว้เยอะๆนะครับ ท่านก็เข้ามาชี้แนะ ให้เราเองนะครับ ว่านนั้นเล่นยากครับ เนาะ <coughs> แต่ก็มันมีเสน่ห์เพราะมันยากเนี่ยนะครับ มันน่าสะสมเพราะมันยากเนี่ยนะครับ ที่ผมชอบนะครับ อย่างเช่นกระเจียวพวกเนี้ย อย่างกระเจียว มีหลายชนิดมากหลายชื่อนะครับ พามาดู นี้ก็เป็นกระเจียวเฉพาะถิ่นเขตปราจีนบุรีนะครับ เรียกว่าเพชรอะไรนะ เพชรอะไรสักอย่าง นะครับ ลายสวยมาก กลีบดอก สม <coughs> เขตจังหวัดกาญจนบุรีจะเยอะมากเลยนะครับ ว่านตระกูลนี้ นะครับ แต่เป็นกำแพงขาวตัวนี้จะ กำแพงขาวตัวนี้จะ พบได้ในที่เขตปากช่องนะครับ เขาใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นว่านเฉพาะถิ่น คือผมก็ไม่ค่อยจะเห็นใครเอามาเล่นกัน นะครับ ผมก็ได้เก็บไว้ อันนี้ก็เป็น ว่านเพชรแดงนะครับ จะพบเยอะๆในภาคอีสานนะครับ เขตภาคอีสาน ชัยภูมิ ขึ้นไป นะครับ <coughs> สำหรับนักสะสมเนี่ยมันไม่มีเบื่อแล้วครับ <laughs> นักสะสม ว่านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ จากกันด้วยบอนสีสวยๆนะครับ